ทุกวันนี้นะคะสำหรับผู้หญิงแล้วเนี่ยยังมีการทำรีแพร์อยู่ไหมคะ ดิฉันรู้สึกว่าช่องคลอดหลวมค่ะ
ก็มีการรีแพร์อยู่นะคะ ก็ทีนี้ปรากฏว่ายุคสมัยเนี่ยผู้หญิงไม่ได้คลอดเองส่วนใหญ่นะคะ
อืม
ก็มีการผ่าคลอดหรือช่องคลอดที่คลอดเองก็เย็บแผลเป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเจอช่องคลอดหลวมอย่าเพิ่งคิดรีแพร์นะคะ ไปตรวจดูก่อนว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร
ค่ะ
เกิดจากน้ำหล่อลื่นเยอะมีการอักเสบ หรือบางคนก็คิดไปเองนะคะ
อืม
คิดเองว่าหลวมแล้วคุณออกกำลังกายไหมดูแลสุขภาพอย่าอย่าอ้วนนะคะ อ้วนช่องคลอดจะรู้สึกว่ามันหลวมนะคะ อย่าผอมมากนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องอาหารการกินครบหมู่ไหม อันหนึ่งก็คืออย่าปล่อยให้ไขมันต่ำเกินไปในร่างกายนะคะ เพราะผิวจะแห้งมาก
ค่ะ
แล้วก็กล้ามเนื้อก็จะบางมาก ก็สรุปว่า อ่า รู้สึกว่าช่องคลอดหลวม พบแพทย์ตรวจก่อนนะคะว่ามันหลวมจริงไหมนะคะ ถามว่ารีแพร์ยังอยู่ไหม ปัจจุบันมีการรีแพร์ทั้งการผ่าตัดและก็ใช้เลเซอร์นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นก็พบแพทย์ก่อนปรึกษาก่อนนะคะ เพราะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเกิดจากภายในนี่คือกล้ามเนื้อเราแข็งแรงเองนะยิ่งกว่าการรีแพร์นะคะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
เพศศึกษามหานิยมชมรมคนอยากรู้ อ่า ใช่เลย ใครอยากรู้เรื่องเพศศึกษามาที่ Churakchuroslive นะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ